มีของมาส่งหนึ่งกล่องครับ ผมประมูลของมาจาก chilindo เดี๋ยวมาเปิดแกะดูกันดูว่าได้อะไรมาบ้าง ขออนุญาตแกะโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องผมไม่มีก็เลย ครั้งนี้ chilindo แถมขาตั้งกล้องมา ผมก็เลยว่าเดี๋ยวแกะมาก่อน แล้วก็ขาตั้งกล้องเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปรีวิวแต่ละชิ้นให้ดู แค่นี้ครับ นะครับ มาดูกัน เนาะว่าได้อะไรมาบ้าง มีสว่านไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นของ Berala นะ จะไม่ใช่ตัวที่เขาใช้กันทั่วไปเยอะแยะ แต่ก็ไม่รู้ว่าไหนดีกว่ากันนะ อาจจะพอๆกันแหละ แล้วก็ ชุดประแจนะครับ มีแถมขาตั้งกล้องให้หนึ่งอัน ตอนนี้ใช้เสียบอยู่ที่ตัวโทรศัพท์แล้ว นะครับ คราวนี้มาดูตัวเครื่อง สีสันสวยงามครับ ไม่ใช่สีน้ำเงินเหมือนที่ใช้กันทั่วไปนะ โอเคเลย หน้าตาดีครับ สีสวยงาม แบตเตอรี่ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องพร้อมแบต เสียบอยู่ที่ก้นนะครับ ชุดสายชาร์จ อะแดปเตอร์ มีแบตเตอรี่ให้อันอีกตัวหนึ่งนะครับ เขียนไว้ DC 24 โวลต์ ตรงไม่ตรงไม่รู้เนาะ <laughs> แล้วก็แถมชุด ไขหัวไขควงต่างๆนะครับ มาดู ด้านบน มีบล็อกให้ด้วยนะ มีบล็อก มีหัวไขควงต่างๆ ชุดต่อ ดอกสว่าน เจาะไม้กับเจาะเหล็กนะ ไม่มีเจาะปูน โอ้ ดีจังเลย แล้วก็ตัวหนอนตัวนี้นะ มีชุดบล็อกให้ด้วย ผมประมูลมา 600 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมาก เดี๋ยวต้องเสียบชุดสายชาร์จแบตเตอรี่สำรองตัวนี้ อีกสักครั้งหนึ่ง ผมยังไม่วัดแบตนะ ขอชาร์จแล้วค่อยวัดแบตทีเดียว เพราะถ้าแบบวัดตอนนี้ไปก่อนเขาอาจจะเคยลอง test ตัวเครื่องอะไรกันมา แล้วแบตมันก็เลยไม่เต็ม เวลาใครได้ของใหม่มาอย่าวัดเลยนะครับ มันจะไม่ได้ประโยชน์เลย เพราะเขาอาจจะได้ test ทดสอบ QC อะไรต่างๆ ไปชาร์จให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาวัด เดี๋ยวผมจะวัดให้หลังจากชาร์จเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ คราวนี้กลับมาดูนะครับว่าผมจะลอง test การใช้งาน ตัว Berala ของ chilindo ตอนนี้ใช้ดอกเจาะไม้ขนาดกลางที่ให้มานะครับ เดี๋ยวลองเจาะไม้ดูนะ เปิดเบอร์ 18 speed ระยะ 18 นะครับ ลองดู โอ้ อีกทีหนึ่งนะครับ ใกล้ๆนะคราวนี้ มือเดียวนะ โอ้เจ๋ง งานไม้นะมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูเปลี่ยนดอกนะ เดี๋ยวมาลองดูครับ ตอนนี้เป็นดอกเจาะเหล็กแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าจะเจาะยากง่ายแค่ไหน เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องดูนะ จะได้ใช้2มือนะครับ เริ่ม สปีดไม่ไปแล้วครับ ถ้าถามผม เหล็กตัวนี้ไม่ได้หนามากนะครับ เพียงแต่ว่าสว่านไร้สายตัวเนี้ย เดี๋ยวผมถอยนิดนึงโอเค สว่านไร้สายตัวเนี้ย เหมาะกับการไข หรือเจาะในสิ่งที่มันไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมาย ผมทำรับซื้อของเก่า ผมรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า เอามาแกะขาย เป็นรีไซเคิลนะครับ ผมจะใช้ตัวเนี้ย สำหรับการ ไขน็อต หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน็อตนะครับ ไขเฉยๆ ผมว่ามันเหมาะ กับราคา600กว่าบาท ไม่ต้องคิดมากครับ เรื่องเจาะเรื่องอะไร เพราะว่า ถ้าคนจะทำ DIY ผมว่ามันไม่หยุดแค่ตัวนี้แน่ ตัวต่อไปอาจจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องมาดูนะครับ ผมจะซื้อตัวนี้ไปไร้สายแต่ว่าแบบดอกสูงๆหน่อย งั้นตัวนี้รีวิวแค่นี้ครับ เพราะว่ามีคนรีวิวเยอะแล้ว ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชม มาลองวัดแบตเตอรี่กันดูนะครับ ผมชาร์จจนขึ้นสีเขียวแล้วแปลว่าเต็ม ดูที่ด้านท้ายนี่ก่อน ผมพยายามจะถ่ายให้ชัดนะ มีขั้วบวกขั้วลบครับ ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลองวางและจิ้มดูนะ สีดำจิ้มที่ขั้วลบนะครับ จะทำถ่ายยังไงให้มันชัดดีนะ แล้วก็จิ้มขั้วบวก สังเกตที่มิเตอร์นะครับขึ้นมา10กว่าโวลต์ ประมาณ13โวลต์12กว่าๆอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว จิ้มละ ขึ้นมาที่12กว่าโวลต์ สรุปนะครับไม่ใช่24นะ ก็ประมาณ12กว่าๆผมไม่มีมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลด้วยอย่างนั้นตัวเลขมันคงจะชัดเจนกว่านี้ โอเคครับอันนี้ทำแถมให้นะสำหรับคนที่อยากทราบว่าแบตเตอรี่ ได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตามนี้ครับโอเคครับขอบคุณครับ